ดาราคนไหนใช้ Chanel แล้วปังกันบ้าง นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูให้ครบทุกคนเลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะทุกคน ในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าดาราคนไหนที่ใช้กระเป๋าแบรนด์ Chanel แล้วปังปังปังกันบ้างนะคะ พร้อมบอกราคาออกช็อปกันด้วยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าสำหรับดาราคนแรกที่ใช้แล้วปังในวันนี้นะคะ ก็คือคุณใหม่ ดาวิกามาพร้อมกับกระเป๋า Chanel รุ่นนี้ค่ะ กระเป๋า Hobo Chanel Gabrielle ใบใหญ่ค่ะ ใบนี้เนี่ยแค่ชื่อกระเป๋าก็มีเรื่องเล่าซะแล้ว เพราะแม้ใครหลายคนจะเรียกผู้ก่อตั้ง Chanel ว่าโคโค่ แต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่านั่นเนี่ยไม่ใช่ชื่อจริงของเธอนะ ชื่อจริงของเธอจริงๆแล้วเนี่ยก็คือกาเบรียลนั่นเอง ก็เลยทำให้เป็นที่มาของกระเป๋าใบนี้นั่นเองค่ะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยออกแบบโดยคาร์ล ลากาเฟล และได้รับแรงบันดาลใจมาจากแว่นตาเสมือนจริงและกล้องส่องตาสไตล์วินเทจที่ผู้ชายสวมใส่ที่สนามแข่งม้าค่ะ วิธีการใช้งานค่ะ คุณสามารถสะพายบ่าเดี่ยวก็ได้ สะพายแบบคู่ก็ได้ หรือว่าจะพันสายที่มือ แล้วถือแบบ tote bag ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครเนี่ยจะเอาสะพายไขว้กันด้านหลังให้มันกลายเป็นเป้ก็ยังทำได้ โอ้โห ลูกเล่นเยอะมากๆนะ ทำให้การใช้งานของกระเป๋าใบนี้เนี่ยสนุกสนานเลยทีเดียว วัสดุของกระเป๋าใบนี้นะคะจะเป็นหนังลูกวัวชนิดเรียบ อะไหล่โลหะสีทอง แล้วก็มีอะไหล่โลหะสีเงินในใบเดียวกันค่ะ และมีการผ่านกรรมวิธีเคลือบรูเทเนียมสีดำเพื่อให้ได้สีที่ออกมาเป็นแบบวินเทจสไตล์นะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกระเป๋ายูนิเซ็กที่มีการเปิดตัวด้วย ad ที่มีฟาเรลวิลเลียมนะคะสะพายกระเป๋ารุ่นนี้ และตอนนี้ค่ะเขาถือว่าเป็นผู้ชายคนแรกที่ได้สะพายกระเป๋า Chanel ใน ad ของ Chanel ในรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีของการดำรงอยู่ของแบรนด์เลยทีเดียว หลังจากนั้นค่ะก็ทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยถูกกล่าวขนานนามว่าเป็นกระเป๋าที่เป็นยูนิเซ็กซ์อย่างแท้จริงนะคะ ผู้ชายหลายๆคนก็หันมาใช้กระเป๋าของ Chanel ในรุ่นของ Gabrielle เยอะเลยทีเดียวค่ะ ใบนี้ราคาอัปเดตล่าสุดจากช็อปไทยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับดาราคนต่อไปที่ใช้แล้วปังนะคะ คิดว่าเป็นคนไหนกัน ก็ต้องแม่อ้ำสิคะ ใครอยากสวยแบบแม่อ้ำขึ้นยานตามแม่ไปเลยค่ะ มาพร้อมกับกระเป๋าใบนี้ที่เกิดเป็นกระแสอย่างล้นหลามเลยค่ะ ก็คือกระเป๋า Chanel Small Vanity with Chain ใบนี้นะคะ เปิดตัวมาในช่วงของ Spring Summer สองพันยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ออกมาในคอลเลกชันของ Act ทู นั่นเอง Act ทู อย่างที่บอกไปว่ามันคืออะไรนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปอื่นนะคะ ก็ Act ทู ก็คือการที่ปล่อยกระเป๋าออกมาเนี่ย แต่ละซีซั่นจะปล่อยออกมาเป็น Act วัน Act ทู Act ทรี นะคะ เพื่อให้เหมือนแบบ กักเอาไว้ก่อนนะ แบบ Act หนึ่งอ่ะปล่อยออกมา ห้า ใบ สิบ ใบนะคะ Act สองอ่ะปล่อยออกมาอีก สิบ ใบ ยี่สิบ ใบ Act สามถึงจะปล่อยหมด max นะคะ ให้มันเป็นการแบบว่าให้อยู่ในกระแสตลอดทั้งซีซั่นนะ ไม่งั้นแบบว่าปล่อยออกมาทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดกระแสเร็วก็เลยเป็นการเลี้ยงกระแสแบบนี้ไปค่ะ ใบนี้นี่ออกมาเป็น Act ทู ของในรุ่นของ Spring and Summer สองพันยี่สิบ ค่ะ กระเป๋าใบเล็กนี้นะคะ มาในรูปทรงกล่องคลาสสิกขนาด small นะคะ ขนาดจะอยู่ที่ สามจุดสาม คูณ สี่จุดสาม คูณ สองจุดแปด นิ้วค่ะ โดยที่ทำมาจากหนัง lambskin สีดำมาพร้อมกับสายสะพายโซ่ ฮาร์ดแวร์โลหะสีทองโดดเด่นที่มุกสีทองสลักโลโก้สีสีไขว้ที่นอกจากจะเพิ่มความแพงและความหรูหราแล้วยังพ่วงด้วยฟังก์ชันเป็นตัวสำหรับปรับสายสะพายให้ได้ความยาวตามที่ต้องการอีกด้วย ตัวนี้ค่ะวิธีการเปิดปิดเนี่ยจะเป็นการเปิดปิดแบบ two way zip นะคะ สามารถใช้งานได้เลยตั้งแต่กลางวันยันกลางคืนเลยค่ะ ราคาใบนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือหายากมากแม่ ใครที่อยากได้นะคะอาจจะต้องติดต่อน้อง เอส เอ ดูนะคะว่าทำยังไงถึงจะเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนี้ได้ กระเป๋าใบที่สามค่ะ ใบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ของสายแฟร์ค่ะ ก็คือคุณแม่ชมนั่นเอง คุณแม่ชมใช้กระเป๋า Chanel ใบไหนไปดูค่ะ คุณชมพู่อารยานะคะ ใช้กระเป๋าที่ใส่ AirPods Pro พร้อมกับสายเข็มขัด ใบนี้ค่ะทำมาจากหนังลูกวัวแบบมีลายและโลหะเคลือบเงาสีขาวและสีดำ ขนาดอยู่ที่ สองคูณสองจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดสอง นิ้วค่ะ มีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันค่ะ ก็คือสีขาวดำที่เห็นอยู่นี้นะคะ บนตัวของคุณแม่ชมนะคะ แล้วก็อีกสีนึงเนี่ยจะเป็นสีส้มโครัลค่ะ ราคาใบนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่แม่ชมถืออยู่ในมือ แต่ว่าใบนั้นเนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวนะคะ ก็คือกระเป๋า Chanel Coco Top Handle นะคะ วัสดุเนี่ยจะเป็นวัสดุพิเศษนะ ไม่ใช่วัสดุหนัง คิดว่าเป็นวัสดุเส้นใยผสมค่ะทุกคน ให้ความรู้สึกแบบนุ่มๆฟูๆ น่าจับน่าถือเนาะ ใครที่อยากได้ก็รอติดตามข่าวกันค่ะ ว่าใบนี้เนี่ยเขาจะวางขายให้คุณได้ใจสั่นกันเมื่อไหร่และดาราคนต่อไปที่ใช้กระเป๋า Chanel แล้วปังค่ะ ก็คือน้องลิซ่านั่นเอง อย่าแซวหน้าม้าหนูนะคะ ไปดูว่าลิซ่าใช้กระเป๋า Chanel ใบไหนค่ะ กระเป๋าใบที่ลิซ่าใช้นะคะ เป็นกระเป๋า Chanel Classic Waist Bag ใบนี้ค่ะออกมาในช่วงของ Spring Summer ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็น Collection Act ทู นั่นเอง ด้านหน้าได้รับการออกแบบด้วยการเย็บลาย diamond นะคะ ส่วนที่เหลือของกระเป๋าเนี่ยถูกสร้างด้วยหนังเรียบแบบ Smooth Leather ค่ะด้านบนจะมีช่องซิปนะคะ เวลาที่เปิดเข้าไปเนี่ยจะเจอช่องใส่ของขนาดพอเหมาะสำหรับใช้เป็น everyday bag ได้ สายสะพายก็สามารถปรับได้ด้วยนะ บางส่วนเนี่ยถูกออกแบบเป็นสายโซ่ทอที่รวมเข้ากับสายหนัง เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน เห็นเรียบๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าแฝงไปด้วยรายละเอียดรอบใบเลยทีเดียว แม้กระทั่งตรงตาไก่ที่ใช้ร้อยสายค่ะยังมีการสลักชื่อแบรนด์เอาไว้ด้วย นอกจากนี้ค่ะซิปที่เห็นห้อยอยู่นั้นนะคะยังติดอยู่กับตัว ซี ซี Charm ขนาดใหญ่สะดุดตาคล้ายกับตัวซิปที่อยู่ในกระเป๋าของกาเบรียลด้วย ไซส์ของเขาค่ะอยู่ที่ ห้าจุดห้า คูณ สิบสามจุดสี่ คูณ สองจุดแปด นิ้วนะคะ ราคาตอนที่เปิดตัวนะคะอยู่ที่ สอง พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะคะ ใบนี้เนี่ยหาราคาไทยไม่ได้แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแปลงค่าเงินไว้ให้ด้านบนค่ะ และดาราคนสุดท้ายของวันนี้ที่ใช้ Chanel แล้วปังสุดๆ ก็คือน้องญาญ่านั่นเองค่ะ กระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นกระเป๋า Limited Edition นะคะ ก็คือ Chanel O Case Clutch Color Block Leather Large ค่ะ ใบนี้ค่ะเป็น Limited Edition จากปี สองพันสิบห้า นะคะ วัสดุเนี่ยทำมาจากหนัง lambskin สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็อีกหลายๆสีด้วยกันค่ะ โดยที่กระเป๋าตัวนี้นะคะจะมีโลโก้ ซี ซี ที่ด้านหน้าและฮาร์ดแวร์โทนสีทองสง่าเลยทีเดียว วิธีการเปิดปิดค่ะจะเป็นการเปิดปิดด้วยซิปนะคะ ด้านในเนี่ยจะบุด้วยผ้าไนล่อนสีน้ำเงิน ไซส์ของเขาจะอยู่ที่ เก้าคูณสิบสามจุดห้าคูณหนึ่ง นิ้วค่ะ ไซส์ขนาดนี้นะคะเพียงพอต่อการใส่ iPad โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์กุญแจและของใช้ประจำวันอื่นๆได้อย่างง่ายดายเลย เหมาะมากสำหรับถือในช่วงซัมเมอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเอยอะไรเอยนะคะ โลโก้ใหญ่ๆเอยนะคะ มันก็คือกระเป๋าซัมเมอร์แบบเลิศที่สุดค่ะ ราคาตอนที่เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหาไม่ได้แล้ว ใครอยากได้เนี่ยน่าจะต้องไปดูในเว็บของ Reseller นะคะ น่าจะยังพอมีเหลือให้ได้จับจองเป็นเจ้าของอยู่บ้างค่ะสำหรับ ห้า ใบที่ว่ามานี้นะคะ คุณชอบกระเป๋าใบไหนของใครที่สุดคะ ตัวโมสเองเนี่ยชอบกระเป๋าของน้องญาญ่าค่ะ รู้สึกว่ามันแบบว่ามีความ limited นะคะ ไม่เหมือนใครถือแล้วต้องแบบว่าคนต้องถามแน่ๆว่าซื้อที่ไหนได้มายังไงอะไรแบบนี้นะ ใครที่ชอบกระเป๋าใบไหนค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ brandname แบบนี้สามารถกดติดตามคลิปของ Catzilla Most ได้นะคะ ทั้งทางช่องทางของ YouTube นะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง ทางช่องทางของ Facebook ก็กดติดตามแล้วก็กดติดดาวเพจเอาไว้ได้เลยค่ะ Most อัปโหลดคลิปทุกๆสัปดาห์เลย ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวสาระ brandname ก็กลับมาเจอกันได้อีกในคลิปหน้านะคะ บางทีเนี่ยโมสก็เอาเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการทำงานตอนที่โมสทำงานเป็น เอส เอ นะคะ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยโมสทำงานเป็นอดีต เอส เอ ของแบรนด์ Dior นะคะ แล้วก็แบรนด์ Gucci ด้วย บางทีก็เอามาแชร์ในช่องด้วยเหมือนกัน การช้อปปิ้งช็อปยังไงให้ได้ของแถมช็อปยังไงให้ได้ของราคาถูก ไม่อยากพลาดก็กดติดตามกดติดดาวเอาไว้ค่ะทุกคน หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย Adios.